งจ้ะไก่ย่างไก่ย่าง ว้าว สวัสดีจ้าพบกันอีกแล้วจ้าวันนี้สาวเมืองบัว Channel โอ้โหไม้ปาบโอ้ ตกลงจะได้กินไก่ย่างหรือว่าไก่ดำกันแน่คะเนี่ยค่ะ เอาเอาเข้าไป แบบว่าต้องดูแบบทนุถนอมมากเลยจ้ะเพราะไม่งั้นมันหนังจะไม่เอาค่ะอ่า ต้มบ้านจ้ะวันนี้แฟนพามาทำตีฝ้าค่ะ โชคดีที่ว่าเรามีแฟนเป็นช่างเราก็เลยลดต้นทุนไปค่ะแต่เราจะเหนื่อย ชิวๆหลังบ้านจ้า ลงไปจ้า หาจะเค็มกับลูกต้องใส่น้ำตาลนิดนึงจ้ะกินเองทำยังไงก็ได้จ้าแตงน้ำปลาร้ายั่วๆจ้ะ วันนี้กะว่าไม่ให้เผ็ดมาก ซื้อมาแล้วไม่กินเดี๋ยวมันจะเสียลงคลิปมา น้ำพริกน้ำพริกของแม่เต้ย มา สวัสดีก่อนมาวันนี้วันนี้น้องบิ๊กเข้ากล้องด้วย สวัสดีจ้าแม่เอลบางปนกรุบกรุบเนี่ยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้าพบกันอีกแล้วจ้าวันนี้สาวเมืองบัว Channel แม่เต้ยจ้า
น้องบิ๊กครับสวัสดีครับ
อืมไม่ได้เข้ากล้องนานแล้วนะครับเขินๆไหม
หิว
หิว กว่าแม่จะทำให้เสร็จก่อนจะไปชิมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว Channel ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยจ้าขอบคุณทุกขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ชาวไทยรวมถึงชาวต่างชาติจ้ะมาจ้ะแซ่บๆน้ำกันเลยจ้า วันนี้แม่เต้ยทำตำแตงน้ำปลาร้ายั่วๆเลยจ้ะทานควบคู่กับผักอะไรครับ มีผักบุ้ง
ผักแมวครับ
ผักคะน้า แล้วก็มีหมูย่างแล้วก็มีแมวด้วยโอ้น้องงาดำมาด้วยจ้ะอืมอันนี้คือหมูย่างจ้ะ อันนี้คือไก่ย่างจ้า นี่ดูไก่โอ้โอ้อันเนี้ยนี่ค่ะไก่ย่าง ไก่ย่างจ้ะไก่ย่างเป็นตัวเลยจ้าวันนี้แซ่บๆเลยจ้ะ ขอกระทิชชู่หน่อยจ้ะมือเลอะลูกว่าเป็นลมพอดีเลยกว่าจะได้กินแม่โฆษณาอยู่ค่ะ
ข้าว
ข้าวอันนี้เอานี้ก่อนค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ น้ำพริกปลาร้ายั่วๆแซ่บๆเลยจ้า แล้วก็มีวันนี้หลายอย่างค่ะมาทำงานบ้านค่ะวันนี้มีผัดหมูจ้าใบโหระพาผัดพริกจ้า แล้วก็มีผัดผักบุ้งจ้า ใส่มาเป็นกรุบค่ะเพราะว่ามาทำงานนี้ต้องใส่กรุบมาจ้า
มาบ้านใหม่
แม่เต้ยขาดไม่ได้ค่ะไข่ต้มจ้า มาจ้าเพื่อนๆจ้ามาแซ่บๆน้ำกันเลยจ้าได้บรรยากาศจ้า
มาทานด้วยกันครับให้เจ้าที่ทางก่อนนะ
มาค่ะ โอ้ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนโอ้น้องบิ๊กเก่งจัง อ่าน้องบิ๊กลืมน้องบิ๊กบอกไปเอาตำด้วยไหม
ตอนนี้
เอาตำ ตำแตง เดี๋ยวน้ำพริกให้ด้วยค่ะ โอเคไปวางให้เจ้าที่เจ้าทางจ้ะ ก่อนจะชิมก็วางให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนจ้ะ เพราะว่าบ้านเรายังไม่มี เอ่อ ตั้งเขาเรียกหิ้งพงหิ้งพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทานนอกบ้านจ้ะ มาจ้ะแซ่บๆน้ำกันเลยจ้ะโอ้ยไม่รู้จะกินอะไรดีนะชินมามาเลยอ่ะ อุ้ยที่สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าไม่เต้ยทานไม่สุภาพยังไงต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะ มาเลยครับพี่บิ๊กจ๋าแซ่บๆจ้ะ คำแรกเผื่อพี่เผื่อน้องจ้าแซ่บๆน้ำกันเลยจ้ะ อือหือ แซ่บจริง
จานครับ
เอาอะไรคะ อืม
ใหญ่ๆนะครับ
ไก่ย่างจ้ะ อันนี้หมูย่าง อืม แซ่บอีหลีจ้า
แซ่บๆครับ
อือหือ อือหือแซ่บจัง อือหือ แซ่บไหมแซ่บไหม
แซ่บมากเลยครับ
หิวจนตาลายเลย อืมงามมือจัง กว่าแม่จะทำเสร็จ น้ำพริกปลาร้าจัง อืม น้ำพริกปลาร้ายั่วๆจ้ะ อือหือ อือหือ แซ่บๆจ้า ว้าย อืม น่ากินทุกอย่างเลยจ้า แซ่บหลายแซ่บคักแซ่บแน่ โมจาแมวบางปูนโฮมหนุ่งยมด้วยจ้าบกจรวก บกสันแดกเมือนอังผัดจรูกอันนี้ก็ ผัดตะกูลจ้า อือหือ อืม
แซ่บเวอร์ครับ
ผัดพริกหมูจ้ะอือหือ ใส่ใบโหระพาจ้าแซ่บๆจ้ะ อือหือ เครื่อง อือหือ กินไม่เกรงใจลูกจ้ะ
ลูกก็กินไม่เกรงใจแม่
เอาลูกก็ไม่กินกินไม่เกรงใจแม่เหมือนกันโอเคตามสบาย
ครับ
อือหือ นึกว่าหิวตาลายแล้ว พริกปลาร้ายั่วๆเลยจ้ะอือหือ <coughs> โอ้ขอโทษค่ะ ใครมาบ่นถึงอะไรตอนนี้ อือหือ ผักคะน้าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ อืม แซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บเวอร์ค่ะ
อือหือวันนี้นัวมากไม่เผ็ด ไม่ฆ่าตัวเองจ้ะ
พอดีเป๊ะ
อืม จำได้พอดีมาก กินหลายคน อย่าทำเผ็ดเกินเดี๋ยวลูกกินไม่ได้ถ้ากินคนเดียวก็เต็มที่จ้ะอือหือ
แม่พี่ยันกินได้แต่กลัวเต้ยกินไม่ได้
อืม ตำแตงจ้า อือหือ ได้แดงได้แดง อย่าซดแดงเดี๋ยวขึ้นจมูก อืม ว้าว อืม
เอาข้าวเพิ่มค่ะ
อืม โอ้โหตำแตง ตำแตงวันนี้ถูกใจมากเลยจ้ะอือหือ อือหือ อือหือ อืม ไก่จืดมาก
จืดเหรอ
<laughs> จืด
กินตอนนั้นไม่จืด
อืม หมูอร่อย เพราะว่าหมักไม่ได้จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไป ผิดสูตรนิดนึงไม่เป็นไรกินเอง รีบเกิน อืมเครื่องยังไม่ถึงที รีบย่างแล้ว อืม กินข้าวนอกบ้านนี่อร่อยจริงเนาะ อืม โอ้โหน้ำพริกปลาร้าคำใหญ่ๆเลยจ้าอืม อืมอร่อยไหมพี่บิ๊ก
อร่อยมากครับ
อืม สมกับการรอคอยไหม
ผม
อืม ดอกยางร่วงมาเต็มหัวเลยอ่ะ <laughs> อืออยากได้น้ำเย็นสักแก้วมันเผ็ด
สู้ๆค่ะไม่ได้
อ่า มีแต่แนวแซ่บๆเลยจ้า อือหือ อืม บรรยากาศชิวๆลมพัดเย็นสบายแต่ว่ามีพัดลมจ้ะ <laughs> ร้อนนิดนึง วันนี้เป็นวันหยุดมาซ่อมบ้านกันแล้วลูกชายก็เลย ได้ด้วย แล้วมากินข้าวพร้อมๆกันจ้ะ แต่พ่อกับพี่ไม่ยอมเข้ากล้อง น้องบิ๊กเข้ากล้องอยู่วันนี้ เพราะว่าน้องบิ๊กหิวก็เลยต้องเข้ากล้องกับแม่ ไม่งั้นน้องบิ๊กจะเหนื่อยให้จริงๆให้แม่ถ่ายก่อนแต่ว่ากินด้วยกันได้ไม่เป็นไรสาวเมืองบัว Channel ขอตัวไปทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันก่อนจ้ะอันนี้เราถ่ายคลิปกันก่อนก็เลยพี่กับพ่อไม่ยอมเข้าด้วย พี่ของน้องบิ๊กอะพี่บอส
ทำงานอยู่ทำงานอยู่
เขาทำงานกันอยู่ก็เลยให้เราสองคนถ่ายคลิปก่อนเสร็จแล้วตอนนี้เราจะไปทานข้าวพร้อมๆกันจ้ะเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวพร้อมๆกันจ้า ตอนนี้สาวเมืองบัว Channel แม่เต้ย
น้องบิ๊กครับ
ขอตัวไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะจ้าใครที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว Channel สาวเมืองบัว Channel แม่เต้ยน้ำบิ๊กขอขอบคุณจากใจจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
โชคดีโชคดีโชคเกียร์ตลอดไปจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ